หากอยากเติม Valorant Point ต้องเติมกับ Index Game Center ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีระบบเติมผ่านเว็บแฟนเพจหรือ ไลน์ at Index Game Center มีเกมดังๆให้เลือกเติมมากกว่า สิบ เกม Honkai Star Rail พับ จี Mobile Free Fire อาร์ โอ วี หรือ Wild Rift ก็มีเช่นเดียวกัน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund ไม่มีโกงด้วยฐานลูกค้ามากกว่า หนึ่งแสน บัญชี กดติดตามแฟนเพจ Index Game Center มีกิจกรรมแจก Point และโบนัสอื่นๆ อีกมากมาย Index Game Center ผู้สนับสนุน FEONYX อย่างเป็นทางการ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ วันนี้อาจจะมาแปลกๆหน่อยนะครับ อาจจะมานิ่งๆหน่อยว่าเพิ่งตื่นนะ ก็เดี๋ยวผมจะมี routine ประจำวันนะครับ มาเป็นแบบฝึกหัดให้ทุกคนเนี่ยได้ลองไปใช้กันนะครับสำหรับการเรียกฟอร์มกลับมานะครับ เมื่อวานยิงได้ วันนี้เนี่ยตื่นมาแน่นอนว่าบางคนก็ยิงได้ บางคนก็อาจจะหลุดฟอร์มไปเลยนะครับ ผมจะมีวิธีการเรียกฟอร์มยังไงบ้างนะครับ อ่า อย่างแรกเนี่ยผมจะขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยตั้งค่าไปที่เมาส์ที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ การตั้งค่าไปที่เมาส์ที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้คืออะไรนะครับ สมมติว่าในเกมจริงเนี่ยผมใช้อยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะครับ หรือว่า สองจุดสี่ห้า เนี่ยให้ทุกคนลบลงมา ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ จากที่ใช้เป็นปกตินะ สมมติว่า สองจุดแปด ของเมื่อวานเนี่ยผมเข้ามือสุดๆเลย flick ไป flick โดน flick โดน flick โดนอะไรเงี้ย ยิงเป็นโดน ยิงเป็นโดน ให้เข้ามาในโหมดฝึกซ้อมนะครับ กดบอทฝึกซ้อมขึ้นมา ยิงบอทนะครับ อย่างนี้เลย ยิงไปเรื่อยๆนะครับผมยิงไปเรื่อยๆนะแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเมาส์มันหนืดแน่นอนอยู่แล้วแหละว่าเมาส์ที่เราตั้งเนี่ยมันช้ากว่าความเป็นจริงที่เราใช้นะครับมันก็เลยจะหนืดเนาะไอ้จุดนี้เนี่ยมันจะได้อะไรหนึ่งเลยมันจะได้การวางข้อมือที่รวดเร็วมากๆแล้วก็ทำให้ข้อมือเนี่ยมีการคลายตัวหรือว่าเส้นเอ็นของเราเนี่ยมันไม่กระด้างนะครับตื่นมาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเส้นเอ็นมันกระด้างว่าเอ้ยทำไมข้อมือไม่พลิ้วไหวเลยวะต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นนานนะกว่าจะแบบว่าเข้ามืออีกทีนะครับวันนี้เราจะมีสูตรลับสูตรแฮกนะฮะยิงคอไป อ่า อ่าไปเรื่อยๆ ครับ จริงๆอ่ะการวางเมาส์นะครับการวางแป้นอะไรพวกนี้มันมีผลหมดเลยนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึง การวอร์มแล้วกันครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย เล่นได้ไวที่สุดนะ อ่ะไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนกดบอทฝึกซ้อมออกครับแล้วก็คำว่าเริ่มขึ้นมานะครับผมหรือว่าบอทระดับยากสุดเลยนะครับยากสุดเลยนะอย่างแรกเนี่ยให้ทุกคนทำการฝึกยิงแบบปกติไปก่อนครับอาจจะเป็นการ เคาะนะครับหรือว่าการยิงเป็นชุดก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะอย่างแนะนำไม่ใช้ Vandal นะครับผมเพราะว่า Vandal เนี่ยมันมีความแน่นอนกว่าเนาะบางทีเนี่ย Phantom มันยิงไม่ตายนะครับ นอกจากคุณจะกดเกราะบอทออกนะครับมันถึงจะตายอ่ะเห็นไหมนี่คือผมเพิ่งตื่นนะครับจะสังเกตได้ว่าผมจะยิงไม่ค่อยโดนเลย ขึ้นสิบตัวก็จริงแต่ว่าการยิงเนี่ยสเปะสปะมากให้ทำอย่างเงี้ยไปสักประมาณให้มันเข้ามือนิดนึงอ่ะสามสี่ สามสิบรอบนะครับให้ข้อมือมันคลายตัวเสร็จแล้วก็สะบัดข้อมือนะครับอันนี้คือคือจริงๆนะให้สะบัดข้อมือนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กอะไรก็เป็นเรื่องปกตินะครับสะบัดขึ้นสะบัดลงนะเหมือนตอนเด็กๆที่ครูให้เราสะบัดข้อมือเออประมาณนั้นเลยนะครับให้วอร์มข้อมือก่อนนะอ่ะประมาณนี้ผมรู้สึกว่ามันเข้ามือผมแล้วต่อไปนะให้กดบอทฝึกซ้อมระดับยากเหมือนเดิมแต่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 รอบเนี้ยเราจะยิงเสาก่อนหนึ่งนัดแล้วค่อยไปยิงบอทนะครับแบบตัวอย่างที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้ครับ นั่นแหละครับเราจะต้องเอาเป้ามาไว้ที่เสาตลอดเวลาและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมโฟกัสเป้าด้วยนะครับผมให้ดูเป้าตลอดเวลานะว่าเป้าของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับพอบอทมันกระพริบขึ้นมานะครับให้เราย้ายสายตาหลักของเราเนี่ยไปไว้ที่บอทนะครับแล้วค่อยลากเมาส์ไปนั่นเองนะฮะนี่คือ step การมองนะพอเราฝึกอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเพิ่มความถี่ครับแบบที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้ ถ้าจะให้เรียงเป็น step เลยก็คือ หนึ่ง กดคำว่าฝึกซ้อมขึ้นมาก่อนแล้วก็ลากไปเรื่อยๆนะครับเอออย่าลืมตั้งเมาส์ไปที่ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด จากความไวปกติของคุณด้วยนะครับพอไปเรื่อยๆแหละแล้วก็ไปที่โหมดยากนะครับผมของบอทนะแล้วกดเริ่มขึ้นมาเลยนะครับเสร็จแล้วก็ยิงแบบธรรมดาไปก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคาะหรือว่าการสเปรย์ burst ก็ตามนะครับได้หมดเลยนะครับแล้วแต่แหละเอาที่ยิงให้ได้นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยก็เพิ่มระดับความยากขึ้นไปโดยการเอาเป้าไปวางไว้ตรงเสาก่อนแล้วค่อยไปยิงบอทนะครับตอนกระพริบออกมาเนาะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเพิ่มความถี่ไปเรื่อยๆจนกลายเป็นการ flick ยิงสองตัวในเวลาที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับเวลาที่เจอศัตรูมากกว่าหนึ่งคนที่มัน peek ออกมาเนี่ยเราจะได้คุ้นชินกับสถานการณ์นั้นนะครับหรือว่าใครจะฝึกตัวแรกเนี่ยให้ยิงแบบ burst ไปก่อนและตัวที่สองก็ยิงแบบสเปรย์โดยการ reset เป้าอันนี้ก็ได้เช่นกันครับผม เอาล่ะต้องบอกไว้ก่อนว่าทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงแค่เทคนิคส่วนตัวและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ผมก็ไม่ใช่หมอเนาะบางทีอาจจะมีเทคนิคที่มันดีกว่าก็สามารถที่มาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่ามีอะไรที่จะมาพูดคุยกันก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ